ส่วนที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ ก็ได้มีการฉลองวันเกิดให้กับแม่มะลินะคะ ครบ หกสิบ ปี ฮิปโปโปเทมัส อายุยืนที่สุดในประเทศไทยค่ะ ที่สวนจัดแสดงฮิปโปโปเทมัสสวนสัตว์เขาเขียวจังหวัดชลบุรีค่ะ นายณรงค์วิทย์ชดช้อย ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว หัวหน้าส่วนราชการ นักท่องเที่ยว แล้วก็แฟนคลับ แล้วก็นักเรียนนะคะ ร่วมฉลองวันเกิดให้กับแม่มะลิ ฮิปโปโปเทมัส เพศเมียอายุ หกสิบ ปี ที่มีอายุยืนมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ ส่วนบรรยากาศนั้นก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและคึกคัก ร่วมกันร้องเพลงอวยพรวันเกิด และมอบความสุขให้กับแม่มะลิ ไฮไลท์สำคัญค่ะก็คือ มีการมอบเค้กผลไม้ก้อนยักษ์สุดพิเศษ ทั้งผักผลไม้ของโปรดของแม่มะลิ อย่างเช่น แก้วมังกร แตงโม แอปเปิ้ล มะละกอ กล้วยน้ำว้า มันเทศ องุ่น แครอท แล้วก็หญ้าสดค่ะ ทันทีที่แม่มะลิเดินจากสระน้ำใหญ่นะคะ ก็ตรงเข้ามารับเค้กอย่างช้าๆ ตามวัย พร้อมกับกินอย่างอร็ดอร่อยค่ะ ท่ามกลางรอยยิ้มแล้วก็เสียงปรบมือจากผู้ที่ร่วมงาน นอกจากนี้ค่ะ บริษัท ที เอส Cosmetics จำกัด ก็ยังได้มอบเงินสนับสนุน หนึ่งแสน บาท ภายใต้โครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่า เพื่อเป็นเจ้าภาพเค้กวันเกิดค่ะ และใช้ในการดูแลสุขภาพแม่มะลิในวัยชรา ภายในงานนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมหลากหลายค่ะ อย่างเช่น มีการเขียนคำอวยพร นิทรรศการเรื่องราวของชีวิตแม่มะลิ แล้วก็เกมสนุกๆสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ สำหรับประวัติของแม่มะลินะคะ เดินทางมาจากสวนสัตว์ทริลเบิร์ก ประเทศเนเธอร์แลนด์ เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบ ขณะอายุเพียง หนึ่ง ปีค่ะ ต่อมาก็ได้อยู่ที่สวนสัตว์ดุสิต ก่อนที่จะย้ายมาที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตลอดเวลากว่า หก ทศวรรษนะคะ แม่มะลิก็ได้ให้ลูกมาแล้วถึง สิบสี่ ตัวด้วยกันค่ะ ปัจจุบันก็ยังคงมีสุขภาพที่แข็งแรง นับว่าเป็นฮิปโปโปเทมัสที่อายุยืนที่สุดในประเทศไทย อีกทั้งก็ยังมีโอกาสนะคะที่จะสร้างสถิติเป็นฮิปโปโปเทมัสที่อายุยืนที่สุดในโลกได้อีกในอนาคต